สวัสดีครับ เล่าให้ฟังตอนที่ 2 ไขข้อข้องใจว่าทำไมช่วงนี้ราคาพระหางหมาก ถึงพุ่งแรงนะครับเป็นประวัติการณ์คือในช่วง 2-3 วันนี้นะครับมีพี่น้องทักมาสอบถามราคาพระหางหมากทั้งรุ่นแรกและรุ่นพิเศษนะครับ ว่าทำไมช่วงนี้ถึงราคาแรงจังนะครับอยากจะรู้ที่มาที่ไป วันนี้ก็เลยจะมาไขข้อข้องใจครับว่าในอนาคตจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับและควรจะรีบทยอยเก็บไว้ตอนนี้เลยหรือไม่เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับตอนนี้ก็มีนะครับสถานการณ์ข่าวนะครับเรื่องของสงครามระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลกลุ่มฮามาสเนี่ยโจมตีนะครับ ทางอิสราเอลนะครับด้วยอาวุธสงครามหนักทำให้มีผู้คนนะครับประชากรล้มตายเป็นจำนวนมากทั้งประชากรของอิสราเอลเองแล้วก็ชาวต่างชาติรวมถึงประเทศไทยด้วยแล้วสงครามในครั้งนี้เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับพระหางหมากล่ะ คืออย่างนี้ครับ ใครที่ติดตามช่องผมมาโดยตลอดเนี่ยจะทราบดีว่าพุทธคุณพระหางหมากนี่เป็นอย่างไรนะครับพระหางหมากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีเนี่ยท่านได้สร้างไว้นะครับมีพุทธคุณนะครับบารมีของพระพรหมเทวดาครูบาอาจารย์ท่านสงเคราะห์นะครับในเรื่องพุทธคุณของพระหางหมากเนี่ยท่านจะทราบดีว่านะมีพุทธคุณเด่นในเรื่องของทางป้องกัน ลาภมีมากนะครับแต่ว่าจะเด่นในเรื่องของการสู้การบู๊นะครับวิ่งสู้ฟัดการสู้ฟัด นะด้านความปลอดภัยนะครับเรื่องอาวุธเคมีชีวภาพต่างๆผมจะขอยกตัวอย่างนะครับจากบันทึกนะสักเล็กน้อยเพื่อให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้เห็นภาพกัน ที่พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ว่ายักษ์นอกพระพุทธศาสนาจะรบราฆ่าซึ่งกันและกัน ยักษ์หินที่ถูกสาปจะลุกขึ้นอาละวาดยักษ์หินที่ถูกสาปคือพวกทะเลทรายตายไปฝ่ายละครึ่งจึงเลิกลากันแต่ว่าประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกันแต่ไม่ร้ายแรงนัก ท้าวมหาราชบอกว่าพระหางหมากถ้ามีอยู่กับใครจะไม่ตายเพราะอาวุธเคมีถ้าเกิดสงครามนะ อานุภาพของพระคำข้าวและพระหางหมาก พระคำข้าวพระหางหมากลาภใกล้เคียงกันถือว่าทำเหมือนกัน แต่พระคำข้าวหนัก ลาภหนักกว่ามากพระหางหมากหนักไปทางสู้ทางบู๊นะครับพระท่านบอกเลยว่าอาวุธเคมีต่างๆไม่ต้องตกใจ เอาแค่ตัวอย่างครับแค่2หน้ากระดาษนี้ก็เกินพอแล้วนะครับเรื่องของพุทธคุณเรื่องของความมั่นใจนะครับที่หลวงพ่อได้เมตตานะครับได้ พุทธาภิเษกได้ทำพระหางหมากนี้ไว้ให้ลูกหลานให้ พุทธบริษัทของเรานะครับได้บูชากัน และนี่จึงเป็นเหตุผลบางส่วนนะครับที่ทำให้นะครับความต้องการของพระหางหมากนี้สูงขึ้นและที่แน่นอนนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าพระหางหมากตอนนี้นะครับณตอนนี้นะครับหมดจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งรุ่นแรกและรุ่นพิเศษนะครับหมดจากวัดไปแล้ว และด้วยเหตุผลนี้ครับพระมีจำนวนจำกัดพระหมดจากวัดแล้วนะครับมีการตื่นตัวกันในเรื่องของสงครามนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายนะครับพุทธบริษัทหลวงพ่อคนที่นับถือหลวงพ่อต่างหาวัตถุมงคลที่ตัวเองมั่นใจที่จะนำมายึดเหนี่ยวจิตใจมานำมาป้องกันนะครับทรัพย์สินและชีวิตของตัวเองและคนที่เรารักเนี่ยครับความต้องการเลยมีสูงมากนะครับถ้าเทียบกับจำนวนนะครับพระหางหมาก ที่สร้างมานะครับพระหางหมากเนี่ยสร้างแค่1ล้านองค์นะครับรุ่นแรกนะส่วนรุ่นพิเศษเนี่ยประมาณ 700,000 องค์นะครับถ้าผมจำไม่ผิด จำนวนนี้เนี่ยเป็นจำนวนที่น้อยมากๆนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับที่มีความต้องการลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยในประเทศเนี่ยก็มีมากแล้วนะครับประเทศจีนเนี่ยก็นับถือพุทธศาสนาเหมือนกันนะครับมีประชากรเนี่ย หลักพันล้าน นะก็มีส่วนที่นะครับชื่นชอบวัตถุมงคลนะครับจากประเทศไทยเหมือนกันและก็ประเทศรอบข้างเอาเฉพาะแค่ตัวผมเองนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนะครับผู้คนต่างๆจากต่างประเทศเนี่ย มาบูชาพระหางหมากของผมเนี่ยไปจำนวนหนึ่งทั้งฝั่งโซนยุโรปเองหรือว่ารอบๆนะครับในเอเชียเนี่ยก็เอาไปจำนวนหนึ่งเลยนะครับอันนี้แค่ผมคนเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ถือว่านะครับความต้องการเนี่ยสูงมากเป็นประวัติการเลยทีเดียว นี่คือเหตุผลแรก ส่วนเหตุผลที่2นั้นก็คือการปั่นราคาครับ ก็ต้องยอมรับว่ามีการปั่นราคากัน ผมก็จะไม่ขอพาดพิงหรือล่วงเกินนะครับถึงท่านอื่นท่านใดนะครับแต่ว่า บอกไว้ตรงนี้เลยว่ามีการปั่นราคากันจริงแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับก็ลำบากนะครับในการที่จะหาพระเข้ามาเห็นโอ้โหแต่ละองค์นี้ก็คือแบบว่า ต้องกัดฟันนะครับองค์ไหนที่ถูกใจจริงๆก็อดใจไม่ไหวนะครับก็กัดฟันบูชาเช่ามานะครับเก็บไว้เหมือนกันตามกำลังทรัพย์นะครับตามกำลังของผมทีนี้ยังไงล่ะนะครับความต้องการสูงนะครับพระก็หมดแล้วของเก๊ก็เยอะนะครับของที่ทำเลียนแบบนะครับถ้าเอาส่วนตัวความคิดของผมในตอนนี้เนี่ยเทียบกับนะครับพระแท้ที่อยู่นะครับในตลาดเนี่ย ผมว่าสัดส่วนของเลียนแบบนี้มีเยอะมากนะครับถ้าท่านไม่เชื่อนะท่านลองเดินไปตามแผงพระตามตลาดนะ100 องค์เนี่ยเจอของแท้ของจริงเนี่ยไม่กี่องค์ นะโดยเฉพาะท่านที่ไม่ชำนาญเนี่ยโอ้โหผมว่าโดนแน่ๆนะครับเดินเดินไปเนี่ยโดนแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนนะครับณตอนนี้เนี่ยมันไม่สมดุลกันนะครับไหลออกนอกประเทศก็มากนะคนในประเทศเก็บกันเองก็มากนะครับคนที่เพิ่งเริ่มศึกษานะครับเพิ่งเริ่มตื่นตัวนับถือหลวงพ่อก็ดีแล้วยังไม่มีวัตถุมงคลก็เริ่มทยอยหากันให้ควักตอนเนี้ย แล้วแนวโน้มในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับควรที่จะทยอยเก็บตอนนี้หรือไม่ คืออย่างนี้ครับผมต้องนะขอยกตัวอย่างสักเล็กน้อยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนาะมีข่าวใหญ่เหมือนกันในประเทศไทยของเราในการ รั่วไหลของสารกัมมันตภาพรังสี นะครับช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่คนเนี่ยเริ่มนะครับตื่นตัวนะครับแล้วก็ หาวัตถุมงคลที่มั่นใจนะครับแบบเดียวกันนี้เลยแต่เกิดที่ประเทศไทยนะครับตอนนั้นเนี่ย ราคาพระหางหมากก็พุ่งทะยานนะครับสูงขึ้นไป นะแต่ไม่เท่านี้นะแต่พุ่งสูงเหมือนกันในตอนนั้นเองก็มีคนเริ่มนะครับทยอยเก็บกันมากนะครับ วัตถุมงคลชิ้นไหนนะครับที่มีพุทธคุณทางด้านป้องกันนะครับเรื่องของอาวุธเคมีอาวุธวิทยาศาสตร์อาวุธชีวภาพต่างๆนะครับโดยเฉพาะพระหางหมากเนี่ยนะคนก็เก็บกันนะครับไล่บูชากันทำให้ราคาขึ้นสูงนะครับมากๆเลยทีเดียวนะแต่พอถึงระยะเวลาหนึ่งนะครับที่ทางรัฐบาลสามารถควบคุมนะครับ สารกัมมันตรังสีนี้ได้นะครับข่าวเริ่มเงียบลงนะครับกลับสู่ภาวะปกติราคาก็ลดลงครับราคาก็เริ่มลดลงแต่ไม่เท่าเดิม ฟังให้ดีนะครับลดลงแต่ไม่เท่าเดิมนะครับแต่ก็ไม่ได้สูงมากนะแต่ราคาไม่เท่าเดิมแน่นอน ก็ยัง นะครับกลับสู่ภาวะปกตินะครับมีกำลังเช่าหาเก็บบูชากันหมุนเวียนในตลาดเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายไม่ต้องตกใจนะครับท่านทั้งหลายไม่ต้องตื่นตูมนะครับค่อยๆ ดูสถานการณ์กันไปก่อนได้แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นะครับก็คงเป็นแบบเดียวกันแหละครับแต่ว่าใหญ่กว่าคือยังไงครับคือ เป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบในวงกว้าง นะครับมากกว่าไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับ ก็อาจจะเป็นหลายๆประเทศนะครับเป็นทวีปหรืออาจจะส่งผลกระทบนะครับ มาที่ประเทศเรานะครับไม่มากก็น้อย แต่ถ้าแนวโน้มสถานการณ์เนี่ยสามารถนะครับจบสงครามได้ในโดยเร็วเนี่ยยุติสงครามได้โดยเร็วนะครับสถานการณ์สงบนะครับกลับสู่ภาวะปกติ นะครับราคาก็จะปรับลงมาเหมือนเดิมครับปรับลงมาแต่ไม่เท่าเดิมแน่นอนนะครับเพราะว่า ผลกระทบเป็นวงกว้างความต้องการก็เป็นวงกว้างนะครับใหญ่ขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ท่านก็รอไปเก็บเอาตอนนั้นก็ได้ครับ ไม่มีปัญหานะครับค่อยๆดูกันไป แต่ถ้า แนวโน้มนะครับสงครามมันยังไม่ยุติในเร็ววันนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมัน ทวีความรุนแรงมากขึ้นสถานการณ์เลวร้ายมากขึ้นล่ะนะครับ มันก็จะยิ่งหนักกว่านี้ครับตอนนี้เป็นยังไงมันก็จะคูณ10นะครับเผลอๆก็มากกว่านั้นด้วยซ้ำไป อันนี้ท่านก็ต้องคิดเอาเองนะครับคิดเอาเองว่านะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับลองตรองเอาเองใช้วิจารณญาณนะครับ ทบทวนไตร่ตรองดูเองว่าคาดการณ์สถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับเราควรจะเก็บตอนนี้เลยหรือไม่นะครับกำลัง ท่านไหวแค่ไหนนะครับก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปแห่ตามชาวบ้านเขาอย่างนั้นไม่ดีครับแต่สำหรับนะครับท่านไหนที่ตัดสินใจนะครับตัดสินใจจะทยอยนะครับเก็บหาบูชาวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อโดยเฉพาะนะครับรุ่นที่สามารถป้องกันอันตรายได้นะครับป้องกันรังสีหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมแนะนำนะครับผมแนะนำถ้าเกิดท่านมีกำลังท่านไหนมีกำลังท่านเก็บเลยครับ นะเอารุ่นแรกไปเลยครับมีกำลังมากก็เอาสวยไปเลยครับจบๆนะครับองค์เดียวให้มันจบๆจบๆไปนะครับมีกำลังน้อยหน่อยก็เอาไม่ต้องแพงมากครับเอาลองลงมาพอสวยนะครับพุทธคุณเท่ากันหมดแล้วแต่ความชอบเนาะนะแต่สำหรับใครที่ไม่ไหวจริงๆนะครับผมแนะนำ มีวัตถุมงคลชิ้นอื่นที่ใช้แทนกันได้ นะ อย่างแรกที่ผมจะแนะนำคือพระหางหมากรุ่นพิเศษนะครับพระหางหมากรุ่นพิเศษนะครับณตอนนี้ก็ถือว่ายังพอไหวนะครับยังพอเอื้อมไหวนะครับแต่ก็จะไล่ติดๆกันไปนะครับถ้าเกิดใครจะพอจะมีกำลังก็รีบนะครับ เก็บเช่าหากันได้นะครับอย่างที่2นะครับที่ผมจะแนะนำคือเข็มกลัดมงกุฎเพชรเข็มกลัดมงกุฎเพชรเนี่ยโอ้โหมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายจากช่วงโรคระบาดที่ผ่านมานะครับทั้งกันเรื่องของโรคระบาดนะครับข้างหลังมียันเกาะเพชรเรื่องของทางด้านป้องกัน รังสีอาวุธชีวภาพอาวุธวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับลองไปหาข้อมูลหรือว่าไปดูคลิปย้อนหลังที่ผมนะครับ ทำไว้ได้เนาะอย่างที่3ที่ผมจะแนะนำคือแหนบครับ แหนบของหลวงพ่อนี่นะครับมีทั้งหมด 4-5 รุ่นนี่แหละ นะท่านลองไปหาดูนะครับ แหนบเนี่ย เป็นของที่คนมองข้ามครับของดีราคาถูกที่คนมองข้าม มีพุทธคุณทางด้านป้องกันเนี่ยเต็มเปี่ยมนะครับพุทโธอัปปมาโน แล้วแต่ท่านจะอธิษฐานนะครับเรื่องของอาวุธเคมีฝนกรดนะครับ รังสีต่างๆเนี่ยนะครับสามารถนะครับป้องกันได้ป้องกันอันตรายต่างๆนะครับทั้งทรัพย์สินนะครับและชีวิตของท่านได้ถ้าเกิดท่านมั่นคงในพระรัตนตรัยนะครับและที่สำคัญท่านต้องไม่ลืมว่า ต้องอาราธนานะครับอาราธนาทุกเช้านะครับเช้าเย็นได้ยิ่งดี นะครับมีความเคารพในพระรัตนตรัยนะครับที่แท้จริงวัตถุมงคลถึงจะคุ้มครองป้องกันท่านได้นะครับและสำหรับวัตถุมงคลที่มียันเกราะเพชรนะครับท่านต้องนะครับถือศีลอย่างน้อย2ข้อให้ได้นะครับก็คือ1ก็คือการ ครับห้ามลักทรัพย์นะครับของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตนเอง2ก็คือการดื่มสุราของมึนเมาถ้าเกิดท่านสามารถรักษาศีล2ข้อนี้ได้นะครับอานุภาพของยันเกราะเพชรก็จะคุ้มครองท่านนะครับคำว่าตายโหงก็จะไม่มี ขอทิ้งท้ายไว้นะครับสิ่งที่ผมพูดท่านไม่ต้องเชื่อผมนะครับท่านไม่ต้องเชื่อนะครับใช้ปัญญานะครับไตร่ตรองพิจารณาให้ถี่ถ้วน ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีนะครับแล้วก็เอาไปพิจารณาคิดนะครับตัดสินใจด้วยตัวท่านเอง แต่ถ้าถึงวันนั้นมาเนี่ยจะหาว่าผมไม่เตือนไม่ได้นะครับ ฟังดูแล้วก็โอ้โหยิ่งสับสนนะ แต่เป็นว่านะครับ ผมบอกข้อมูลท่านไปหมดละนะครับก็ไป ศึกษานะครับตัดสินใจกันเอาเองเนาะสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็ทักกันเข้ามาได้ผมก็พอจะมีอยู่บ้าง นะแต่ไม่ได้เยอะเหมือนคนอื่นนะครับเก็บตามกำลัง ส่วนหนึ่งผมก็จะเก็บไว้บ้างนะครับ ส่วนหนึ่งที่อันไหนที่ผมใจอ่อนจริงๆผมก็จะ อาจจะแบ่งให้ท่านทั้งหลายนะครับเอาไว้บูชากัน ส่วนท่านไหนนะครับที่มีแล้วอยากจะขายเนี่ยครับท่านสามารถทักเข้ามาหาผมได้เลยนะครับยินดีมากนะครับมาพูดคุยกันได้นะครับแล้วท่านไหนนะครับมีเรื่องไหนสงสัยนะครับอยากจะสอบถามนะครับเรื่องอะไรก็ช่างครับเรื่องพระก็ดีนะวัตถุมงคลรุ่นต่างๆนะครับอยากได้แบบไหนอยากได้แบบนี้นะครับขอราคาเบาๆอะไรครับท่านลองทักเข้ามาครับถ้าอันไหนที่ผมพอจะช่วยได้นะครับกำลังผมพอจะมีนะครับผมหาให้ได้ผมก็จะ ยินดีที่จะทำให้ สุดท้ายนี้ก็ฝากให้ท่านทั้งหลายนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ